คาถาบูชาเหล็กไหล พุทโธเมนาโถ ธัมโมเมนาโถ สังโฆเมนาโถ สกะพะจะ บูชาจะมหาบูชา ขอบูชาท่านผู้ดูแลรักษาธาตุอันศักดิ์สิทธิ์ ทรงฤทธิ์อานุภาพนี้ อิสวาสุ อิติปิโสภควา เหล็กไหลเจริญมา เจริญยิ่ง เจริญดี สิ่งดีๆทั้งหลาย จงหลั่งไหลเข้ามาหาแก่ตัวข้าพเจ้า สัมมะสัมมาสัมมาสัมมะ มะอะอุนะมะพะทะนะโมพุทธายะ พุทโธเมนาโถ ธัมโมเมนาโถ สังโฆเมนาโถ สกะพะจะ บูชาจะมหาบูชา ขอบูชาท่านผู้ดูแลรักษาธาตุอันศักดิ์สิทธิ์ทรงฤทธิ์อานุภาพนี้ อิสวาสุ อิติปิโสภควา เหล็กไหลเจริญมา เจริญยิ่ง เจริญดี สิ่งดีๆทั้งหลายจงหลั่งไหลเข้ามาหาแก่ตัวข้าพเจ้า สัมมะสัมมาสัมมาสัมมะ มะอะอุนะมะพะทะนะโมพุทธายะ สาธุ สาธุ สาธุ